ครับคลิปนี้เรามาชมพระสมเด็จวังหลวงกันนะครับ ก็เป็นพระเนื้อหินแก้วโมราหรือว่าเนื้ออาเกตนะครับจัดสร้างในปีสองสี่ศูนย์หนึ่งนะครับเป็นพระวังหลวง ก็ในยุคของปีสองสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยจะมีการครองราชย์ ด้วยกันสองพระองค์คือพระปิ่นเกล้า กับพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในขณะนั้นเนี่ยก็คือ ประเทศพม่าได้มอบ หินสีที่เป็นสีแดงก็คือหินอาเกต นะครับหรือว่าจะเป็นหินเนื้อแก้วโมราเนี่ยนะครับเข้ามาให้กับทางวังหลวง เพื่อจัดสร้างนะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์ในงานของสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ คือพระองค์นี้ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆพบต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นเก๊จำนวนมากลองดูที่ผิวนะครับ เนื้อพระองค์นี้น่าจะเป็นเมลานีนหรือว่าเป็น เรซินนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ ว่าความโปร่งแสงเป็นยังไง เรามาดูด้านหลังขององค์พระ นะครับก็ต้องบอกว่า มีฟองนะครับมีฟองอากาศ ที่อยู่ด้านหน้าเราจะเห็นนะครับว่าฟองอากาศ จะเป็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาด เป็นพระที่จัดสร้าง นะครับ พระยุควังหน้านะครับก็มีการบรรจุกุอยู่ที่ วังหน้าคือว่า พระธาตุพนมวังหน้าคือพระธาตุพนมนี่อยู่ที่วังหน้านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่า เนื้อหินสีแบบนี้พระแบบนี้ของแท้มีแต่ของเก๊ก็มีนะครับถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆพบ นะครับไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาด นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยมีเช่า มีให้เช่าเนี่ยใน Shopee Lazada สามร้อย สี่ร้อยบาทมีจำนวนมากมายเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูตรงนี้ นะจะขยายให้ดูตรงนี้ ว่าเห็นฟองอากาศ เพราะว่าถ้าเรามองปั๊บเราจะเห็นฟองอากาศทันที เพื่อนๆลองดูตรงนี้นะลองดูตรงนี้ เราเห็นฟองอากาศ เป็นฟองอากาศ เป็นเม็ด เป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดฟองอากาศที่อยู่พระอุระเห็นนะ แล้วก็อยู่ที่พระพักตร์ ก็สรุปได้ว่าพระองค์นี้ เกแน่นอนนะครับ ของแท้มีนะครับแต่องค์นี้เป็นของปลอม เดี๋ยวเราจะเคาะให้ดู ว่าเสียงเป็นยังไงก็ ต้องบอกว่าเป็นเรซินหรือที่ว่าเมลานีน ถ้าเรียกทางภาษา นะครับ ภาษาพวก ชื่อตาม เคมีชื่อ ทางฟิสิกส์หรือทางเคมีนะครับหรือเราจะเรียกว่าเรซินนั่นเอง นะครับถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆพบ อย่าเช่าเด็ดขาดนะไม่มั่นใจนะครับ ปัจจุบันวงการพระเนี่ย ต้องบอกว่าทุกสายราคาตกราคาลงมากนะครับเดี๋ยวส่งให้เพื่อนๆดูอีกทีนึง นะครับว่าเป็นยังไง มีความโปร่งแสง นะครับมีความโปร่งแสง คือเนื้อหินสีต้องบอกว่า มันจะต้องมี ความสลับคือมีความเหลื่อมหรือว่ามีเป็น เป็นเม็ด เป็นเม็ดของหินเพราะหินเนี่ยเป็นหิน ที่เกิดมาโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นหินอาเกตหรือเราเรียกว่าภาษาไทยคือแก้วโมราเนี่ยก็มีหลายสีด้วยกัน นะครับมีการจัดสร้างจริงนะครับแต่สำหรับองค์นี้ผมต้องบอกว่าเป็นพระเก๊ ถ้าเพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาด แต่ถ้าคิดว่าจะเช่าเพราะความชอบเป็นพุทธศิลป์นะครับ ผมบอกได้เลยก็ซื้อไว้ได้ สามสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับองค์นี้ผมก็เช่ามาไม่แพง นะครับที่เราเห็นเนี่ยว่าจะมีการ ทาทองลงทองนะบางองค์เนี่ยจะมีปิดทอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดทอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บริเวณที่ฐานพระนะครับองค์นี้ก็ต้องบอกว่า ถ้าเป็นพระแท้ก็ปลุกเสกโดยสมเด็จพุทธจารย์โตเพราะว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยจะครองราชย์ขึ้นครองราชย์ในปีสองสี่หนึ่งห้านะครับสำหรับพระองค์นี้มีการจัดสร้างสองสี่ศูนย์หนึ่งพระชุดนี้ต้องเรียกว่าชุดนี้ดีกว่าแล้วก็มีการปลุกเสกซ้ำอีกทีในช่วงสองสี่ หนึ่งหนึ่งจนถึงสองสี่หนึ่งสี่นะครับก่อนสมเด็จพุทธจารย์โตจะละสังขารประมาณสองปีนะครับ เนี่ยตรงนี้ เราลองดูนะเวลาเราส่งเข้าไปปั๊บเราจะเห็นฟองอากาศทันที ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับฟองอากาศ ครับ ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจจะเช่าดูอีกที นะเห็นฟองอากาศเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ เวลากล้องกำลัง สิบเอ็กซ์ ฉายลงไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นทันที เห็นไหมครับเห็นทันที ว่าเป็นเนื้อฟองอากาศ นะครับ ก็นำให้ชมกัน ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจ อย่าเช่าเด็ดขาดเพื่อนๆเนี่ยลองดู เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีลักษณะ การเชื่อมของเมลานีนหรือว่า เรซินตรงนี้ครับตรงนี้ช่วงที่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู ตรงนี้กันเห็นไหม ความเหลื่อมความแววชัดเจน นะครับคล้ายๆเรซินหรือพลาสติก นะครับโอเค ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าย้ำอีกทีนะครับขอบคุณมากครับที่ที่รับชมนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับสำหรับ พระชุดนี้ก็คือ เป็นพระ วังหลวงจัดสร้าง นะครับขอบคุณครับ